สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อนะครับ ตามชื่อคลิปเลยก็คือ ซื้อการ์ดจอ มือ 1 หรือมือ 2 ดี นะครับ ทุกอย่างที่พูดนะครับ เป็นประสบการณ์จากตัวผมเอง นะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การซื้อการ์ดจอมือ 1 กับมือ 2 ให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหาการ์ดจอไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือว่ามือ 2 เนี่ยได้ลองเอาไปพิจารณาดู ว่าเราควรจะซื้อมือ 1 หรือมือ 2 ดี นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เราจะมาพูดถึงประเด็นแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของราคานั่นเอง <laughs> เรื่องของราคานะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ของใครหลายๆคน เพราะว่าบางหลายคนเนี่ยก็อยากจะประหยัดงบประมาณใช่ไหมครับ ก็ถ้าเลือกมือ 2 เนี่ยราคามันจะถูกกว่ามือ 1 แน่นอนครับในรุ่นเดียวกัน ซึ่งก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินไปได้ในระดับหนึ่งเลย อาจจะ 20 30 หรือ 40% จากราคามือ 1 ที่เขาตั้งอยู่นะครับ ข้อนี้ก็มือ 2 ชนะไปครับ เดี๋ยวไปดูหัวข้อต่อไปนะครับ ต่อมาครับเรื่องของอายุการใช้งานครับ แน่นอนว่ามือ 1 เนี่ยชนะไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยถูกใช้งานเลย แต่ว่ามือ 2 เนี่ยก็ต้องดูที่สภาพแล้วก็อายุการใช้งานนะครับ ถ้าอย่างเช่นการ์ดจอตัว เก่าๆแล้วอย่างเงี้ยก็ผ่านมา 4 ปี 5 ปีแล้วอย่างเงี้ยครับ ราคามันก็จะถูกลงไปเยอะ แต่ว่าอายุการใช้งานมันก็ตาม สภาพนะครับ ตามราคาตามสภาพก็ต้องดูหน้างานอีกที ดูของอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไง น่าซื้อ น่าคบหาไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปครับ เรื่องของการรับประกันนะครับ แน่นอนว่ามือหนึ่งเนี่ยรับประกันแบบเต็มเลยครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ให้มือหนึ่งนะครับ ส่วนมือสองเนี่ยถ้าเรา ไปหาดีๆก็ยังมีอยู่นะครับ ที่เขามาปล่อยขายมือสองนะครับ ที่ยังมีประกันติดอยู่ตัวนี้ก็จะดี เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็สามารถที่จะ ส่งเคลมได้นะครับ ซึ่ง ก็ต้องหากันนิดนึงนะครับ จะได้อุ่นใจด้วย แต่ถ้าไม่มีประกันหรือประกันหมดราคามันก็จะถูกลงมาอีก นะครับ โอเค ไปดูหัวข้อต่อไปครับ โอเคครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของ ความเสถียรในการใช้งาน ข้อนี้ก็ให้มือหนึ่งชนะไปเลยนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยของใหม่เนี่ยมันเสถียรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยผ่านการใช้งานเลย แต่ว่ามือ2เนี่ยมันผ่านการใช้งานมาแล้ว ถ้าเราดูไม่ดีนะครับ มันก็จะบางการ์ดจอบางตัวเนี่ยขายถูกมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันผ่านการใช้งานมาหนักมาก พอเราเอามาใช้ต่อเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เสถียรในการใช้งาน เวลาเราไปเล่นเกมหรือไปทำงานมันก็จะเกิดความหน่วงในการทำงานนะครับ ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ไปดูหัวข้อต่อไปครับ หัวข้อต่อมานะครับ เรื่องของสภาพของตัวการ์ดจอเองนะครับ ข้อนี้ก็ต้องยกให้ มือหนึ่งไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มือหนึ่ง เพราะว่าสภาพใหม่กิ๊บไม่มี ร่องรอยผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนมือ2ก็แล้วแต่ตัวครับ บางตัวก็สภาพดีนะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับ บางตัวถ้าเราดูไม่ดีเนี่ย ข้างในมันอาจจะเป็นสนิมขี้เกลืออะไรอย่างนี้ก็ต้องเช็คกันให้ดีก่อนที่จะซื้อนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงครับ ข้อต่อไปครับ ต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการซื้อนะครับ ข้อนี้ก็ถ้าถามว่า ระหว่างมือหนึ่งกับมือ2ตัวไหนเสี่ยงกว่ากันนะครับ ก็ต้องเป็นมือ2แน่นอนครับ ที่มีความเสี่ยงมากกว่านะครับ เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยของแกะใหม่แกะกล่องยังไงก็อาจจะมีบ้างบางตัวนะครับที่แบบแกะกล่องมาแล้วเอามาใช้แล้วมีปัญหาแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามีประกันแล้วก็ไปเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ได้นะครับ บางร้านก็เขาให้7วันนะครับ ก็เก็บใบเสร็จเก็บอะไรไว้มีปัญหาก็เอาไปเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอหรืออะไรก็ตามนะครับ ร้านเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะ แต่มือ2เนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราดูไม่ดี หรือว่าสภาพมันไม่ดีเนี่ย เราก็มีความเสี่ยงสูงที่จะโดนเขาหมกการ์ดจอมา หรือก็ต้องระวังดูให้ดีครับ ถ้าใครที่ยังดูไม่เป็นนี่ก็ ซื้อมือหนึ่งอุ่นใจกว่าครับ แต่ถ้าเก่งแล้วดูเป็นแล้วมือ2ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะครับ โอเค ก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อพิจารณานะครับ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมนะครับ ก็ ถ้าให้เลือก นะครับ ว่าจะต้องซื้อการ์ดจอมือหนึ่งหรือมือ2ผมก็จะพิจารณาดังนี้ครับ ตามที่ได้พูดมานะครับ ก็จะมีข้อเสนอแนะนิดนึงนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ได้ใช้งานหนัก หรือว่าไม่ได้ต้องการการ์ดจอที่แบบ ตัวใหม่ล่าสุดเอามาเล่นเกมแบบหนักหน่วงนะครับ ซื้อตัวธรรมดากลางๆก็ได้ ในปี 2024 ซื้อไปไม่ได้หนักหน่วงอะไรเนี่ย ก็จะแนะนำซื้อเป็นมือหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบ มีงบประมาณที่จำกัด นะครับ แล้วก็อยากได้การ์ดจอตัวใหม่ด้วยก็ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็น 2024 ตอนนี้ก็ซีรีส์ 4,000 ซีรีส์ 3,000 ก็ยังพอเล่นมือ 2 ได้อยู่นะครับ ก็หาซื้อได้ ยิ่งถ้าแบบประกันยังเหลืออย่างเงี้ยก็ยิ่งน่าสนใจนะครับ หรือซีรีส์ 2,000 นี้ก็ปลายๆหน่อย บางตัวประกันก็ยังเหลือแบบปีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ยังโอเคนะครับ แต่ก็ต้องดูสภาพให้ดี ซึ่งมันก็จะ ข้อดีของมันก็คือช่วยให้เราประหยัดงบไปได้ในระดับหนึ่ง เลย คนที่สนใจกำลังจะซื้อการ์ดจอมือ 1 หรือมือ 2 แล้วก็ ยังตัดสินใจไม่ได้ หวังว่าดูคลิปนี้ไปแล้วจะเป็น ตัวเลือกในการพิจารณาตัดสินใจซื้อการ์ดจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 ก็ดีหรือว่ามือ 2 ก็ตามนะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันวันนี้ครับ ผมไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย คนที่สน